คลิปนี้เคนดงนาหว้าก็อยู่ที่ วัดภูล้อมข้าวของหลวงปู่บุญเพ็งขันติโกครับผม เมื่อนี้ เคนดงได้มีโอกาสมา ร่วมงานบุญวันคล้ายวันเกิดของ หลวงปู่ท่านนะครับ นี่คือบรรยากาศ
ด้วยความศรัทธาลูกจึงมาบูชาหลวงปู่ บุญเพ็งขันติโก วัดป่าภูล้อมวนาราม แดนดินถิ่นธรรมสกล
ร่มเย็นทำแล้วสบายใจ ทางธรรมเพราะว่าที่ต้องคิด ทำแล้วจะเป็นทุกข์ รักษาศีล วันนี้โอกาสดีนาทีทอง อากาศก็อบอ้าวขึ้นมาเผาธาตุขันธ์เราไฟเบาหวานก็จะหาย ว่าลงเนาะ ว่า ของที่ระลึกให้
รอยศีลธรรมจะขอนำพระศาสนา ทำบุญสุนทานลูกจะสืบสานด้วยความ ทำบุญศาสนา ด้วยกายวาจา เต้มาอยู่หาเอาเด้อ
ครับนี่คือบรรยากาศโรงทานนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้านะครับ
ตายาย รอบเข้ารอบ ผู้ใหญ่สูงก็มา ไปเล่า ให้ไปหา เจ้าหน้าที่รักษา
ครับบรรยากาศโรงทานครับ มี จากทั่วสารทิศนะครับ หลากหลายนะครับ ครับโรงทานนะครับ ทุกคนมารอต่อคิวเอาได้นะครับ บรรยากาศโรงทานนะครับ เป็นไงคุณยายวันนี้มาทำบุญและได้บุญเลยเนาะคุณยาย
บุญทั้งอิ่มค่ะ อิ่มบุญ
จะโมไปเฮ็ดงานบ่
เฮ็ดงานอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ
บ่เห็น บ่เห็นเข้าไปเมื่อกี้นี่ ฮะ
โอ้ยน้าแป๊วเพิ่นก็บ่มาแล้ว น้าแป๊ว
ครับนี่คือข้าวโพดนะครับโรงทานข้าวโพด
ครับข้าวมากไป
ครับ
ข้าวมากไปภาษาไทยวะ ข้าวมากไปข้าวโพดภาษาอีสาน ข้าวมากไปไหมครับข้าวมาก
มาจากบ้านได้ครับข้าวโพดครับข้าวโพดแซ่บครับ
ไม่ได้เอาไปใส่
จ้าคุณภาษาถวายหลวงปู่
อ๋อครับครับ
กินน้ำกัน
ครับ
ค่ะ ฮักกันค่ะ
ข้าวโพดเด้อครับผม เขามีเหรอครับ
มีระบอก
ครับ
แจกต่อก็ได้เอาคุณ
ครับนี่คือส่วนอาหารนะครับ ส่วนอาหารหวานคาวนะครับ
จะได้มีอาหารเยอะๆ
จากโลภมากโลภามันจะเป็นปัญหา มันเป็นทุกข์ ก็เลยโยมมีบุญ
สองปีเนาะโอ้แสดงว่าแปลงสูงแล้วใช่ไหม
เอานี่ไป
นี่ครับคือโรงทานข้าวเหนียวทุเรียนจากจันทบุรีนะครับ
ของคุณแม่บุญส่งเจ้าของสวนทุเรียน
แม่บุญส่ง ทุเรียนมาเองนะครับ
มาทุกปีนะคะ ปีละหลายรอบ
หลวงปู่มีงานคุณแม่ต้องไม่พลาดครับต้องมาแน่นอน
ถึงไม่มีงานก็ส่งลูกนั้นมาเลยทีละ100-200 กิโล
ของสดมาเลย
ใช่ ส่งตลอดผลไม้
ตอนนี้ปีนี้ยังไม่ได้ส่งเพราะว่าปีนี้มันเพิ่งยังไม่แก่ นั่นแหละก็จะเป็นเดือนมิถุนา
ช่วงนี้หนอนไม่ลงบ่ครับทุเรียน
โอ้ยเขากลัวยาเขาไม่ลงแล้ว
ครับนี่ท่านผู้ชมที่เห็นนี่เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ โรงทานในช่วงเช้าๆนะครับ มีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขนมครกนะครับ
เทวดาไป
ปู่นี้เป็นพ่อปู่ค่อยนะอดีตชาติเนาะเพราะว่า
อ๋อแม่นบ่ครับ
ค่อยเคารพเพิ่นมา แต่หลายปีเพิ่นคือชีวิตค่อย
มาในนาม
ใส่ทุกอย่างมันเพิ่นให้ค่อยหมดในชีวิตค่อย ค้าได้ซื้อได้ขายมากทุกอย่างมีเรื่อง
มาจากประเทศลาวฝั่งลาว
มาจากแขวงไหนครับ
มาจากหนองคาย
อ๋อ
มาแต่เวียงจันทน์
จากนครหลวงเลยบ่ครับ
ค่อยเสี่ยวเพิ่นไปหลวงพระบาง
อ๋อ แต่ว่าสำเนียงนี่คือหลวงพระบางนะครับ
ค่ะมาจากอยู่นู้นเลย
เสี่ยวเพิ่นไปนอน
หลวงพระบางนี่มาจากหนองคายเนาะ
เที่ยวเพิ่น แล้วค่อยก็สิเอาเพิ่นไปทัวร์
ลูกๆก็มาจากที่เดียว
ไปกินอ้อ
กันหมดเนาะ
มาเนี่ยอันนี้ลูกหลาน
มาจากบ้านคุณมาจากเวียงจันทน์
หย่อสลดมาเลย อันนี้ก็หย่อสลดมาเลย พันกับอยู่นี่เด้อพันกับ
สำเนียง เมืองหลวงนะครับ
ล้างสะอาดหมดเลย
ค่ะ
ครับนี่ก็คือ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเผอจากเมืองหลวงพระบางนะครับ แน่นอนครับเผอจากหลวงพระบางเนาะ
ใช่
จากหลวงพระบาง
อ๋อ ไปกินอ้อลาม
กินออกลาบ
เพิ่นเคยไปเนาะ
แม่ เที่ยวไปหลวงพระบาง
เมื่อไหร่คะจะเอาปู่ไป
เพิ่นว่าเพิ่นบอกพาสปอร์ตเพิ่นไปอินเดียแต่มันไปให้ แล้วสิไปเวียงจันทน์พาสปอร์ตเพิ่นหมดเนาะเพิ่นบอกว่า ที่ให้พนักงานแรงขึ้นมาทาง เดี๋ยวว่างๆแล้วสิเอาให้
ค่ะแล้วผู้ติดตามนี่เด้ถ้าว่าสมมติหลวงปู่ไปแล้วผู้ติดตามก็ต้องได้เฮ็ดพาสปอร์ตคือกันบ่ค่ะ
บ่สบัดพันแดนได้
บ่ได้บ่เป็น
แต่ว่าบัตรพันแดนใช้ได้3 วัน พาสปอร์ตนี้เพิ่นต้องไปหลวงพระบางขี่รถไฟมันค่อยเมือง
แต่ว่าถ้าไม่มี3 วันถ้าไม่มีสมมติเราติดตามหลวงปู่มารับหลวงปู่ไป เขาติดตามเขาที่อยู่ได้แค่3 มื้อ
ถ้ำติ่งติดแม่น้ำของเนาะ
เออเขามีพาสปอร์ตอาจจะอยู่ได้หลาย เพราะเดี๋ยวนี้มันเปิดแดนแล้ว
เพิ่นมารับหลวงปู่ไป
ถ้าผมเบิ่งนำยูทูบเหรอ
พันแดนแล้วขี่รถไฟบ่ได้ฮอดแต่เวียงจันทน์
อ๋อถ้าไม่มี
นั่นแหละ
ได้ใช้ได้แต่3 วัน
มันออก
ดอกบัวบานแล้วอยู่ที่ภูล้อมวนาราม ท่านศีลงดงามหลวงปู่
อุปกรณ์ทุกอย่างเอามาจากเวียง
ขัน ติโก ลูกน้องกราบไหว้ด้วยดวงใจที่มั่นคงโต
ครับเป็นเฟอนี่ก็มาจากหมดนะครับ เมืองหลวงพระบางนะครับ
ด้วยใจมั่นในธรรมดี ลูกขอขมาด้วยศรัทธาที่บริสุทธิ์ ขอพึ่งบารมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บูชาหลวงปู่ให้โลกรับรู้ทั่วหน้าป่าดง สกลนครแดนธรรมสูงส่ง
ผักกลับอยู่นี่เด้อ นี่ล้างเรียบร้อยหมด
ครับของนำเข้าเลยครับผม นำเข้าจากต่างประเทศครับ
จ้า
มาจากเหนือสุดของลาวนะครับ จากพงศาลีคนเลย <laughs> ไกด์บอลจาก
เที่ยวลาวต้องทำพาสปอร์ตเด้อจึงได้ขี่รถไฟ
โดย
ฮอตที่เวียงจันทน์ได้
ขี่รถไฟลาวจีนเหรอเนาะ ไปสุดที่บ่อแก้วแล้วบอก
ก็ไปบ่อเต็น
บ่อเต็นแล้วบอกครับอ๋อ
บ่อหาน12,500
ครับผมเขาเมืองจีนเลยเนาะครับ
ไปไกลไหม บ่อแก้วไปไกลไหม บ่อแก้วนี้มันต้องอีกไปโซนหนึ่งไปลงอยู่อันบ่อเต็นแล้วก็ขี่รถไปต่อ
อ๋อรถไฟบ่ถึงนะครับไปสุดที่บ่อเต็น
ไปฮอตบ่อเต็นไป12,000 ตาลีลีเทีย
ครับจุดนี้เป็นจุด เฝอจาก เมืองลาวนะครับ เฝอมาจากหลวงพระบางนะครับ
อย่าหลงใส่หงายท้องเนี่ย
เฝอจากหลวงพระบางนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เพิ่นกามางานหลวงปู่ วันคล้ายวันเกิดหลวงปู่ครับ import มาจากต่างประเทศ
อันนี้ผักปลอดสารได้ปลูกเอาอยู่หลังบ้านเด้อ
ธรรมชาติครับออร์แกนิกครับ
เอาเลยครับ
พอเด็กน้อยปลูก
ครับ
เอาเลยมา
เอาเลยค่ะ
เอาเลยเอาเลย
ได้เลยนะคะ
เอาเด้อ
ผักสดค่ะ
ผักหอมพริกไทย บัวเจียวหอมเทียมเจียว เอาซามิสิ
ครับ ถ้าไปหลวงพระบางนี้สามารถ
โทรหาได้เด้อ
ครับที่
ที่ เบอร์ไทยก็มีเนาะท่องเที่ยวเศรษฐา บริษัทท่องเที่ยวเศรษฐา
โอ้เป็น
มีโรงแรมที่เวียงจันทน์ที่หลวงพระบางเด้อ
ทำบริการ ท่องเที่ยวครบวงจรนะครับ
หลวงพระบางอย่าไปเห็นเลยเนาะ
เศรษฐารู้ไหมถ้าไม่รู้บริษัทท่องเที่ยวเศรษฐาก็คือบ่รู้เวียงจันทน์
แม่นแล้วครับ โดยขอบใจขอบใจ
สนใจใครอยากชิมเชิญด้านนี้เลยนะคะ
จะบริษัทสมุนไพร
มาจากของแท้เลยค่ะ
บริษัทสมุนไพรต้มกระดูกสุกคอข้าวจบ
มาจากนู้นทุกอย่างคั่วเองทำเองค่ะ ผักนี่ก็ปลูกเอง
ขันติโก วัดป่าภูล้อม แดน ถิ่นธรรม
ชิมดูเหมือนกันค่ะ เราจะได้คุยได้เจอนะคะเดี๋ยวนะคะ
มาที่ ล้อมวนารามลูกขอเดินตามธรรมบารมี
อันนี้ก็ใส่บอก
ด้วยใจ
อันนี้เจ้าของเฝอนะคะ
ศรัทธาลูกจึงมา
สนใจจะไปเที่ยวเมืองลาวติดต่อที่
ตั้ง
บริษัท
จะเดินทางอยู่ในรอยศีลธรรมจะขอ
ครับผม
นำพระศาสนา ทำบุญสุนทานลูกจะสืบสานด้วยความศรัทธา คำจุนพระศาสนา ด้วยกายวาจามั่นในธรรม ดี หลวงปู่บุญเพ็งวัดป่าพุทธอุทยานภูล้อมข้าวเส้นทางสายธรรมที่ก้าวผู้คนศรัทธาเปี่ยมบารมี บูชาหลวงปู่ให้โลกรับรู้ศีลธรรมที่มีแสงธรรมส่องทางวันนี้อยู่ที่ภูล้อมวนาราม ดอกบัวบานแล้วอยู่ที่ภูล้อมวนารามจริยวั
ยายนิด
ลูกขอติดตามธรรมบา
วิทยา ตัวลูกไม่นิดหรอกโมแม่นใกล้ๆค่ะเลย
รมี บูชา